VolumeupChannel เปิดโลกการอ่านหนังสือที่มากกว่าแค่การอ่าน
เธอตื่นนอนตอนเที่ยงคืน เธอมักจะตื่นเวลานี้เสมอ โดยไม่ต้องอาศัยนาฬิกาปลุก ความมีใจจดจ่อทำให้ตื่นได้อย่างแม่นยำ เธองัวเงียอยู่ครู่หนึ่ง สลัดหัวไล่ความฝัน ตามมองฝ่าความมืดในห้อง ไม่มีทางรู้ว่าเวลาอะไร เสียงจากท้องถนนมักจะดังติดต่อไปจนกระทั่งรุ่งสาง เธอได้ยินเสียงพูดคุย แว่วมาจากร้านกาแฟและบาร์ ไม่ว่าจะเป็นตอนหัวค่ำ เที่ยงคืน หรือก่อนฟ้าแจ้ง เธอไม่มีทางรู้เวลา นอกจากเดาสุ่ม ใช้เข็มนาฬิกาแห่งสำนึกเอาเอง ความเงียบที่ครอบงำอยู่ บอกให้รู้ว่าสามียังไม่ได้เคาะประตู และปลายไม้เท้ายังไม่ได้กระทุ้งขึ้นมาตามขั้นบันได ความเคยชินปลุกเธอให้ตื่นขึ้นยามนี้ เป็นความเคยชินดั้งเดิม ที่ติดตัวตั้งแต่วัยรุ่น จนเป็นสาวใหญ่ พร้อมกฎระเบียบอื่นๆ เธอตื่นขึ้น รอรับสามีที่ออกไปหาความสำราญยามราตรี จากนั้นก็ปรนนิบัติจนเขาเข้านอน เธอนั่งไล่ความง่วงอยู่บนเตียงอีกครู่ใหญ่ หลังจากเอ่ยนามพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ก็เคลื่อนตัวจากผ้าห่ม ไปยืนบนพื้น เดินคลำไปที่ประตู ยึดเสาเตียงและบานหน้าต่างเป็นหลัก ขณะเปิดประตู แสงรางๆจากตะเกียง ที่วางอยู่บนหิ้ง เหล็กฉากในห้องรับแขกส่องเข้ามา เธอเดินไปเอื้อมหยิบ แสงสว่างส่องผ่านครอบแก้ว ขึ้นสู่เพดาน เกิดวงกลมแกว่งไปมากลางความมืด เธอวางตะเกียงลงบนโต๊ะใกล้โซฟา แสงสว่างสาดออกไปทั่วห้อง เห็นพื้นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ผนังสูง และเพดานกับขื่อที่วางขนาน เครื่องเรือนล้วนแล้วแต่มีคุณภาพ พรมเปอร์เซีย เตียงทองเหลือง ตู้เสื้อผ้า และเก้าอี้นวมยาวสวยงามวิจิตร เธอเดินตรงไปที่กระจกเงา ตรวจดูสารรูปของตัวเอง เห็นผ้าพันคอสีน้ำตาลยับยุยี่ และไพล่ไปข้างหลัง ปล่อยผมสีเช็ดนัด ห้อยลงมาปรกหน้าผาก เธอแก้ปมผ้าพันคอ เอาขึ้นคลุมผม และบรรจงผูกปลายทั้งสองเสียใหม่อย่างระมัดระวัง เอามือลูบแก้มทั้งสองข้าง ราวกับจะลบริ้วรอยอันเกิดจากการนอนหลับ ด้วยวัย 40 และรูปร่างขนาดปานกลาง ทำให้ดูสะโอดสะอง ผิวหนังเต่งตึง ใบหน้ารูปไข่ได้ส่วน หน้าผากโหนก ในตาเล็กงามชวนฝัน จมูกบางเล็ก คางมน แก้มเกลี้ยงเกลา มีไฝสีดำสนิท ดูเหมือนเธอจะรีบร้อน ขณะเอาผ้าคลุมหน้า แล้วเดินตรงไปยังห้องเฉลียง เปิดประตูเดินเข้าไป และยืนอยู่ที่นั่น หันหน้าไปซ้ายที ขวาที ขณะมองลอดระแนงไม้ ที่มองจากข้างนอกเข้ามาไม่เห็น จากเฉลียง มองออกไปเห็นตึกโบราณ มีที่เก็บน้ำอยู่ข้างล่าง โรงเรียนตั้งอยู่ถัดไป กึ่งกลางถนนพาเลซวอล์ก หรือบายอันกัสไลน์ เป็นจุดที่ถนนสองสายบรรจบกัน ถนนอีกสายคือคอปเปอร์สมิธ หรืออันนะฮัตซิน มุ่งไปทางใต้ ถนนพาเลซวอล์กมุ่งไปทางเหนือ ทางซ้ายเป็นถนนแคบ และคดเคี้ยว อาศัยแสงสว่างจากรถเข็น และตะเกียงแก๊ส ร้านกาแฟกับร้านค้า ที่เปิดขายทั้งคืน พอมองเห็นได้รางๆ ด้านขวามือมืดสนิท ทางฝั่งนั้นไม่มีร้านกาแฟ มีแต่ร้านค้าใหญ่ๆ ซึ่งปิดแต่หัวค่ำ ไม่มีสิ่งใดเตะตา เว้นแต่หอสูงของโรงเรียนศาสนา กาลาอุน และบากุลอันเก่าแก่ ที่สูงชะลูด เหมือนอสุรกายยืดคอขึ้นไปชะเง้อมองผืนฟ้าแต้มดอกดาว เป็นภาพที่เห็นมาตลอดเสี้ยวศตวรรษ เธอไม่เคยเบื่อหน่ายภาพเหล่านี้ บางที สิ่งที่น่าเบื่อหน่าย คือชีวิตอันโดดเดี่ยวของเธอเอง ภาพทิวทัศน์เป็นเสมือนเพื่อนยามโดดเดี่ยว ไร้ญาติขาดมิตร ก่อนลูกๆเกิด เธอต้องอยู่คนเดียว ทั้งกลางวันและกลางคืน จำเจอยู่กับบ้านใหญ่สองชั้นหลังนี้ กับห้องใหญ่เพดานสูง ลานบ้านคลุ้งฝุ่น และบ่อน้ำลึก เธอแต่งงานอายุยังไม่ถึง14 ไม่นานก็ได้เป็นคุณนายบ้านหลังใหญ่ เมื่อพ่อแม่ของสามีถึงแก่กรรม มีหญิงชราช่วยดูแลงานบ้าน ตกค่ำจะแยกไปนอนที่ห้องเตาอบที่ลานบ้าน ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวยามค่ำคืน ที่พลุกพล่านไปด้วยภูต เธอจะนั่งสับประงกอยู่1 ชั่วโมง ก่อนล้มตัวลงนอนลืมตา จนสามีที่น่าเกรงขามกลับมา หลังออกไปนอกบ้านตลอดค่ำคืนอันยาวนาน เพื่อให้หายฟุ้งซ่าน เธอจึงติดนิสัยเดินออกเข้าห้องนั้นออกห้องโน้น มีคนรับใช้ถือตะเกียงตามหลัง เธอจะสอดสายสายตามองอย่างวันๆไปทั่วห้องแล้วห้องเล่า เริ่มจากห้องชั้นล่าง ไปถึงห้องชั้นบน ท่องสูเราะห์ในพระคัมภีร์อัลกุรอาน ป้องกันภูต เธอจะลงเอยที่ห้องของตัวเอง ล็อกประตู ล้มตัวลงนอนบนเตียง แต่ยังสวดขอพรต่อไปจนหลับ แรกเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ เธอกลัวกลางคืน เธอรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกของยิน หรือภูตมากกว่าเรื่องราวในโลกของมนุษย์ และมีความเชื่อว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านหลังใหญ่ ยังมีภูตที่มิอาจหลอกล่อให้ไปจากห้องอันกว้างขวางเก่าแก่ที่ว่างมานานเหล่านี้ บางทีภูตอาจหลบซ่อนอยู่ที่นี่ก่อนหน้าเธอเข้ามาอยู่ด้วยซ้ำ ก่อนเห็นแสงตะวัน เธอได้ยินเสียงกระซิบระหว่างภูตด้วยกันบ่อยๆ บางครั้งก็สะดุ้งตกใจตื่น เมื่อโดนภูตหายใจรดหน้า ขณะอยู่ตามลำพัง การป้องกันตัวเพียงอย่างเดียวที่ทำได้ คือท่องบทเริ่มต้นของอัลกุรอาน และสูเราะห์บทที่ 122 เกี่ยวกับมหินทานุภาพของพระผู้เป็นเจ้า หรือไม่ก็รีบปิดบานหน้าต่าง แล้วแอบมองอย่างกระวนกระวายใจไปที่แสงสว่างของรถเข็นและร้านกาแฟ เงี่ยหูฟังเสียงหัวเราะหรือเสียงไอ ที่จะช่วยให้เธอได้ความเยือกเย็นคืนมา และแล้วเด็กๆก็ถือกำเนิดมา คนแล้วคนเล่า เมื่ออายุยังน้อย พวกเขาไม่แข็งแรงพอที่จะช่วยเธอขับไล่ความกลัว ตรงกันข้าม เธอกลับเป็นฝ่ายกอดลูกไว้แน่น ให้ความรักอย่างเกินพอ แล้วคอยดูแลไม่ว่าตื่นหรือหลับ จนกว่าจิตใจจะสงบลง เมื่อสามีกลับจากการหาความสำราญยามราตรีสำหรับเธอไม่เป็นเรื่องแปลกที่จะอยู่กับเด็ก กกกอดหรือไกวเปลให้ลูกหลับ เธอจะเงี่ยหูฟังด้วยความกลัวและหวั่นวิตก แล้วจะตะเบงเสียงลั่นออกมา อย่างกับเรียกใครคนหนึ่งในห้อง อย่ายุ่งกับเรา นี่ไม่ใช่ที่ของแก เราเป็นมุสลิม และศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียว แล้วเธอก็จะสวดซูเราะห์บทที่ 122 จากอัลกุรอาน เกี่ยวกับความเป็นเลิศของพระผู้เป็นเจ้า หลังจากผ่านไประยะหนึ่ง เธอก็จะเคยชินในการอยู่ร่วมกับภูต ความหวั่นกลัวหายไป จิตใจสงบ กล้าพอที่จะล้อเล่นด้วยโดยไม่หวั่นกลัว ถ้าเธอเห็นมันมาเที่ยวด้อมมอง เธอก็จะพูดด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร แกไม่ยอมรับผู้ที่นับถือพระผู้เป็นเจ้าหรอกหรือ พระองค์จะทรงคุ้มครองเราให้พ้นจากแก ไปให้พ้นหูพ้นตาได้แล้ว แต่จิตใจของเธอไม่เคยสงบอย่างแท้จริง จนกว่าสามีจะกลับ ว่าไปแล้ว ถ้าเขาอยู่บ้าน ไม่ว่าตื่นหรือหลับ เธอก็จะรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย จากนั้นไม่ต้องห่วงว่าประตูจะเปิดหรือปิด ไฟตะเกียงสว่างหรือดับ ไม่สำคัญ ปีแรกที่อยู่กินกับเขา มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่เธอเสียงห้ามอย่างสุภาพไม่ให้เขาออกไปนอกบ้านบ่อยๆ ผลคือ เธอถูกดึงหูทั้งสองข้าง และโดนตะคอก ผมเป็นผู้ชาย ผมเป็นคนสั่งให้ทำและไม่ให้ทำ ผมจะไม่ยอมให้ใครมาเสนอแนะ จงเชื่อฟังอย่างเดียว อย่าทำให้ผมต้องดัดสันดานเธอเลย เธอเรียนรู้จากเรื่องนี้ และจากบทเรียนอื่นๆที่ตามมา เพื่อปรับตัวให้เข้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งการอยู่ร่วมกับยิน เพื่อหลบให้พ้นการมองอย่างดุดันของสามี เป็นหน้าที่ของเธอที่จะต้องเชื่อฟังเขา โดยไม่มีข้อแม้ เธอยอมสามีพัก ทั้งกายและใจ รวมทั้งไม่เอ่ยถึงการที่เขาออกไปใช้ชีวิตราตรีนอกบ้าน เธอเพิ่งตระหนักว่าความเป็นชายแท้ การทำอะไรตามชอบ และการอยู่นอกบ้านจนเลยเที่ยงคืนเป็นเรื่องธรรมดา จากห้วงเวลาที่ผ่านมา เธอมีความภาคภูมิใจขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่ามันจะทำให้เธอมีความสุข หรือความเศร้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอก็ยังเป็นภรรยาที่น่ารัก เชื่อฟัง และหัวอ่อน เธอไม่รู้สึกเสียใจ ที่ยอมตัวรดลาวาศอก เพื่อความมั่นคงในชีวิตของการครองเรือน นึกย้อนหลังถึงชีวิตที่ผ่านมาคราวใด จิตใจของเธอจะรู้สึกแต่ในด้านความดีงามและความสุข ความกลัวและความเสียใจ เหมือนภูตที่ไม่มีความหมายต่อเธอ มันไม่มีค่าอะไรมากไปกว่ายิ้มด้วยความสงสาร เธออยู่กับสามีมาเป็นเวลานานถึงเสี้ยวศตวรรษ รางวัลของเธอคือลูกๆ อันเปรียบเสมือนแก้วตา บ้านที่สะดวกสบายและอยู่มีความสุข เธอไม่เคยมีปัญหา การที่ถูกแวดล้อมด้วยภูตพอทนไหว ทุกเย็นก็ไม่เป็นไร ไม่มีภูตตนใดทำร้ายเธอหรือเด็กๆมันเพียงแต่แกล้งยั่วเย้า ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้น เธอถึงกับชอบชั่วโมงแห่งรอคอย ถึงแม้จะทำลายการนอนอันแสนสุข และบังคับให้เธอต้องทำงานบ้าน ที่ควรจะหยุดเมื่อหมดวัน ไม่เพียงจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ที่เธอมีต่อคู่ครอง ด้วยการอุทิศตัวเพื่อทำให้สามีพบกับความสุข เธอแสดงให้สามีเห็นคืนแล้วคืนเล่า ด้วยเหตุนี้ เธอจึงรู้สึกปลื้มใจ ที่ได้ยืนแอบมองผ่านช่องไม้ระแนงที่ห้องเฉลียงไปยังถนนพาเลซวอล์ก และถนนอันคุรุนฟุต กับหอสูงฮัมมัมอันสุลต่าน หรือหอสูงอื่นๆ เธอปล่อยให้สายตาล่องลอยผ่านไปตามบ้านเรือน ที่ตั้งอยู่กระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบสองฝั่งถนน ราวกับแถวทหารยืนพักให้หายเครียดจากวินัยอันเข้มงวด เธอยิ้มให้ทัศนียภาพที่น่าพิสมัย ของถนนสายที่ไม่ยอมหลับนอนนี้ จนกว่าแสงทองจะรองเรือง ขณะที่ถนนตรอกและซอกซอยอื่นหลับสนิทนิทราไปหมดแล้ว มันทำให้เธอพ้นจากการนอนไม่หลับ และคอยเป็นผู้ติดตาม เมื่ออยู่คนเดียว โดยขจัดความกลัวไปให้พ้น รัตติกาลไม่ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งใด นอกจากกำหนดให้พื้นที่รอบๆเงียบสงบ และทำให้เสียงจากถนนดังออกมาอย่างชัดเจน เช่นเดียวกับเงาที่ขอบภาพเขียน ซึ่งทำให้เกิดความลึกคม และแจ่มชัด เสียงหัวเราะจากกังวานออกมา ราวกับดังขึ้นในห้องของเธอ จะได้ยินเสียงพูดอย่างชัดเจน เธอฟังเสียงไอติดต่อกัน จนกระทั่งกลายเป็นเสียงร้องคราง หรืออะไรทำนองนั้น เสียงบอยดังออกมาราวกับเสียงกู่ขานของคนบนหอสูง ที่เรียกคนให้ไปร่วมละหมาด ขอยาเส้นใส่กล่องหน่อย เธอจะถามตนเองอย่างเบิกบานใจ เวลาอย่างนี้แล้ว พวกยังจะขอเติมยาเส้นกันอีกหรือ เมื่อชาวบ้านเตือนให้ระวังสามีที่ไม่อยู่บ้าน เธอจะถามด้วยความสงสัย คุณนึกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เขาทำอะไรอยู่ ขอให้เขาปลอดภัยและแข็งแรงก็พอแล้ว จะทำอะไรก็ตามสบาย ครั้งหนึ่ง มีคนแนะว่า คนอย่างอามัดอับดันยาวัต ร่ำรวย แข็งแรง และหล่อเหลา ถ้าได้ออกไปเที่ยวนอกบ้านคืนแล้วคืนเล่า จะต้องมีผู้หญิงอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแน่ ตอนนั้นเธอเต็มไปด้วยพิษร้ายแห่งความหึงหวง เกิดความเศร้าโศกอย่างหนัก เธอไม่กล้าพอที่จะพูดกับเขา แต่ไปปรับทุกข์กับแม่ และได้รับการปลอบใจด้วยถ้อยคำอันไพเราะ เขาแต่งงานกับลูกหลังหย่ากับเมียคนแรก เขาไม่หย่าก็ได้นะถ้าอยากจะทำอย่างนั้น จะมีคนที่สองที่สามและที่สี่ก็ได้ พ่อของเขาก็มีเมียหลายคน ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกยังเป็นเมียคนเดียว คำพูดของแม่ไม่ช่วยอะไรได้มาก แต่เธอก็ยอมรับความจริง ถึงแม้ข่าวลือจะแม่นยำ บางทีนั่นอาจเป็นลักษณะของความเป็นชายอีกแบบหนึ่ง เช่นเดียวกับการไปเที่ยวดึกดื่น อย่างไรก็ตาม เลวอย่างเดียว ดีกว่าเลวหลายอย่าง ไม่ควรปล่อยให้ความสงสัยทำลายชีวิต อันเต็มไปด้วยความสุข และความสะดวกสบาย ยิ่งไปกว่านั้น บางทีข่าวลืออาจเลือนหายไปเอง เธอเห็นว่าความหึงหวงไม่แตกต่างอะไรกับความยุ่งยากอื่นๆ ที่พบมาในชีวิต เธอต้องยอมรับอย่างไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยง การจะเอาชนะมีทางเดียว คือต้องอดทน และเชื่อมั่นในความเข้มแข็งของตัวเอง สำหรับเธอ มีแต่เรื่องความหึงหวงอย่างเดียว นอกจากนี้ไม่มีความยุ่งยากอื่นใด เธอต้องยอมรับนิสัยของเขา เช่นเดียวกับการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับภูต เธอยังเหม่อมองไปที่ถนน และสดับฟังเสียงผู้คนพูดคุยกัน จนกระทั่งได้ยินเสียงฝีเท้าม้า เธอหันไปทางถนนอันนาฮัตซิน เห็นรถม้ามีตะเกียงฝ่าความมืดเข้ามาใกล้ เธอถอนหายใจอย่างโล่งอก ปากบ่นพึมพำ ในที่สุด มันคือรถม้าของเพื่อนสามีคนหนึ่ง ที่มาส่งเขาถึงหน้าบ้าน หลังเลิกงานชุมนุมตอนค่ำที่อันคุรุนฟูส รถม้าอยู่ตรงหน้าบ้าน เสียงสามีของเธอดังแว่วออกมาอย่างร่าเริง ขอพระเจ้าคุ้มครองพวกนายนะ เธอนิ่งฟังอย่างสงบ และตื่นเต้นไปกับคำกล่าวอำลา เธอกับลูกๆ เคยชินกับความเป็นคนเจ้าระเบียบ ความไว้ตัว และความจริงจังของเขา แต่เขากลับมาพร้อมเสียงเฮฮาสนุกสนาน เจ้าของรถม้าเย้าสามีของเธอเล่น ตอนลงจากรถ คุณไม่ได้ยินเสียงม้าพูดกับตัวเองหรือ มันว่าทุเรศ ที่ผมต้องนำคนอย่างคุณมาส่งบ้านทุกคืน ในเมื่อทั้งหมดที่คุณสมควรจะได้รับคือลา คนในรถพากันระเบิดเสียงหัวเราะ สามีของเธอรอให้เสียงเงียบก่อนตอบ พวกคุณไม่ได้ยินเสียงคำตอบหรอกหรือ มันพูดว่า ถ้าเป็นอย่างนั้น ผมจะขี่คุณ คนในรถม้าพากันหัวเราะขึ้นอีกครั้ง เจ้าของรถพูด ไว้คุยกันต่อพรุ่งนี้ก็แล้วกัน รถวิ่งไปตามถนนพาเลซวอล์ก สามีของเธอเดินมาที่ประตู เธอผละจากห้องเฉลียง ไปหยิบตะเกียงจากห้องนอน หิ้วผ่านห้องรับแขก ไปยืนรออยู่ตรงหัวบันได เธอได้ยินเสียงประตูปิด และเสียงลั่นกลอน มองเห็นร่างสูงใหญ่ เดินผ่านห้องโถง วางท่าอย่างสง่า สลัดความร่าเริง ซึ่งถ้าไม่ได้ยินกับหู จะไม่มีวันเชื่อทิ้งไป พอได้ยินเสียงปลายไม้เท้า กระทบกับขั้นบันได เธอก็ชูตะเกียง ข้ามซี่กรงราวบันไดออกไปสองทางให้
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จาก VolumeupChannel นะคะ